ช่วงนี้นะคะ มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมอะแบบเป็นเพลงแนวไหนไหมคะ คุณน้าอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ คุณน้าอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
สาวนาสั่งแฟน
อยากฟังเพลงแนวไหนไหมคะ
สาวนาสั่งแฟน
เอาเพลงมันๆเหรอคะคุณน้า
สาว
เอาเพลง
เอาสาวนาสั่งแฟน
คะ
สาวนาสั่งแฟน
สาวนาสั่งแฟน รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอฟังช่วงนี้แล้วก็มาพูดถึงสมาชิกในวงก่อนดีกว่าเนาะ ก็พี่ตันหยงนะคะ มาจากโรงเรียนสตรีนนท์นะคะ แล้วก็พี่ขิมมือกลองของเรานะคะ มาจากม.เกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ แล้วก็น้องกุ้งกิ้งคะแนะนำอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะแนะนำอีกรอบหนึ่งชื่อกุ้งกิงค่ะ มาจากโรงเรียนสตรีนนท์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็หนูฟ้าใสนะคะ มาจากโรงเรียนเตรียมวิศวะพระนครเหนือนะคะ ก็เมื่อกี้ขอเพลงสาวนาสั่งแฟนมานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้นักดนตรีเราได้ฟังแบบ ให้นักดนตรีเราได้ฟังแบบ ฟังทำนองก่อนนะคะ
ยาวเลยยาวเลย นะ เอาลูกทุ่งเลย
เพลงที่เคยเล่นในห้องอะลูกทุ่งอะลูก
ยาวเลย บอกขอเลยขอเลย ลูกทุ่งเพลงไหนก็ได้
งั้นเดี๋ยวเพลงสาวนาสั่งแฟนหนูขอร้องสดสักสองสามประโยคได้ไหมคะเอาให้แบบ
ได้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 
ให้ได้แบบพอแบบฟังนิดนึงนะคะ
ได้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 
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจงติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัว ได้กินไข่ด สดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงกลัว จะสาวงามสองอย่าไปลองตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาผ้ามีพ่อของพี่มนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเฮ้ยเรามีค่ารถกลับบ้านแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะหารกัน4 คน ก็ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลด้วยนะคะ ก็ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกของเราเนาะที่เราแบบรวมตัวรวมวงมาร้องเพลงกันในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนูดีใจมากเลยเนาะนี่คือเงินแรกของวงเราเลยนะคะหนูจะแบบจารึกไว้เลยนะคะ20 บาทนี้นะคะ